เป็นพวงเลยพี่น้อง
ผักชีกิน
อืม อืม
ใส่อ่อน โอ้ย พี่น้องเอ้ย
อืม
แซ่บ โอ้ย
กรุบเลยนะ
อืม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับพบกับผมอิแอบแซบมากับพี่ไอคือเก่าพี่น้อง มากับบรรยากาศ โอ้บักตอนนี้หัวค่ำเนาะพี่ไอ
อ่า ยามแลง
สี่หาโมงแรงครับ
สี่ห้าโมงแลง
บรรยากาศกำลังดีๆแต่บ่มีลมเนาะ
บ่
ได้ยังมามื้อนี้
มื้อนี้ได้ไส้ตันหมู
นี่พี่น้องของแสบ
พี่น้องได้ไส้ตันหมู
เป็นไส้ตันหมูผมผมต้มแบบคือลวกพี่น้องแป๊บเดียว
ต้มเปื่อยๆไว้สุดยอด ลวก
ยำกรุบๆมากินกับ แจ่วนี่ครับ
แก้ว
ยกต้นไหนเพิ่นเบิ่งน้ำพี่ไอ
นี่แก้ว
นี่ครับ
ส
เป็นแจ่วพริกสดนะครับ
้มๆ พริกสดส้มๆใส่ปลาแดกจักหน่อย
ปรุงสมๆนะอ่าใส่ปลาแดกนัวๆเลย
โอ้น้ำลายไหลล่ะ
มีน้ำซุปที่ต้มอันนี้มานำ
นี่น้ำซุปพี่น้อง
หอมๆพี่น้อง
นี่น้ำซุป
เอามาสดลองคอนะครับ
สดรองคอ
ผักแกมมีอย่างเนี้ยเนาะผักแกมมื้อนี้
ผักแก้มมี
ผัก ผักกาดหอมเนาะ
ชีผักกาดหอม
ผักกาดหอมผักชีแล้วก็มีบัก
อ่า มะระขี้นกน้อย
มะระขี้นกหน่อยนี่พี่น้องยำแซ่บๆด้วย
อ่า กิน
นะแต่ก่อน
ที่แซ่บ
ก่อนที่แซ่บก็
แก่ข้าวจังน้อยนะเออแก่แก่ข้าวนะ
แก่ข้าวเนาะ แก่พอกินข้าวแซ่บพี่น้อง
พอกินก็แซ่บ
ก็รบกวนพี่น้องนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับอิแอบแซบเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับ
ขออนุญาตได้พี่น้องเด้อ
ครับพอ
แก่ข้าวกันจะข้าวจังหน่อย
พอกินข้าวแซ่บครับ <laughs> อ่ะเอาเลยเจ้าลุยเลย
โอ้ยโอ้ย หวะเลย
อืมจวด
เฮ้ยจวด
<laughs> ขออนุญาตครับ
พี่น้องเอ้ย
อืม
ไส้ตันหมู
กินเป็นพวงเป็นพวงเลยพี่น้องมันยังแซ่บ
โอ้ย
ยำเป็นพวงเลย นี่พี่น้องมึง มึงพวงไส้ตัน
อืม
สับเป็นพวงเลย คำละพวงมันยังแสบพี่น้อง อืม อืม
คนเดียวคนเดียวคนเดียวโอ้ยเดี๋ยวคนเดียว
ข้าวเหนียว อืม เอา อืม อืม
อืม
ไป กลับปะ กรุบๆเลย
อืม ครับน้ำมัน
อืม
อืม อ้อน้ำซุปก็แซ่บ
อืม ลองคอ อย่ามาจี้คอ <laughs> โอ้นัวดีเนาะ
อ่ะแซ่บ อื้อน้ำมัน
อืม
อืม
ส่วนน้ำมีแห้งอยู่ไหม มาหอนๆเลยพี่น้อง อ่าโอ้ยส่วนน้ำเขาไปว่าบะเลยว่ะ มึง มึงพวงใส่ตันมึง
ข้าวเหนียว
เนี่ยพี่น้องมึง เอาเป็นพวงเลยพี่ไอ้ <coughs> มา ดู มึงพี่น้องพวงพวงใส่ ผมต้มแบบ ต้มแบบคือเอาลวกเอาแบบให้มันกรุบกรุบยำกะทิกรุบกรุบถามว่าสุกว่าสุกอยู่พี่น้อง ใส่ตันแต่ต้มเปื่อยหลายยังกินแต่ละคลิปเนี่ยมันก็แสบคนละแบบครับแต่แบบแบบกรุบกรุบแบบนี้มันก็สิแสบ เป็นพวงเลยพี่น้อง
ผักชีกิน
อืม อืม
ใส่อ่อน โอ้ย พี่น้องเอ้ย
อืม
แซ่บ โอ้ย
กรุบเลยเนาะ
อืม
กินแบบนี้ยังสะใจเนาะ นำ
น้ำซุปลงคอ
นำเต็มปากในท้องจริงแซ่บเลยพี่น้อง
อืม
ได้มาโลกลัวพี่น้องเอ้ย
เนื้อจำ น้ำพริกแซ่บ
อืม ยำกรุบๆเลย แต่ที่มันหอนเนาะ
บ่มีลม
บรรยากาศดีอยู่ แสงตัวนี้ดี แต่บ่มีลม อืม
อืม
บ่องตั้งกันไปยังแซ่บ อืม อืม ยำนี้แซ่บนะกรุบๆเลย คลิปก่อนหน้านู้นเดือนหนึ่งที่ผมกลับมาบ้านรอบนั้นเนาะ ที่กินตัวนั้นมันเปื่อยเนาะ
เปรี้ยวแห้ง
อืม จับเปื่อยน่ะก็แซ่บพี่น้อง จากตัวนี้ มันกรุบๆมากกว่านะครับมันมันจะบ่ได้เปื่อยแห้ง อืม อืม อืม
มาลากินนกเหรอ
โอ้ลืมไปเลย
มาลากินนกหน่อย
ถ้าพี่น้องถามว่าข้าวบ่ ผมล้างบ่ข้าวครับที่ผมกินแต่ละคลิปบ่มีข้าวนะครับ อืม อืม ประจำก็แซ่บได้พี่น้องนะ
โอ้ยพี่คุยแซ่บ
อืม
ผัก เสาะ
อืมเม็ดแก
อืม
กรอบดีทั้งผักเนาะ
เสาะดิ
ผักกับกรอบกรอบ อืม
อืมอืม อย่างเอิ้น แสนอ่อน อืม เนี่ยเอ้ย
ที่กินเอาพี่น้องกินเป็นพวงสิแซ่บ ฉีกได้อยู่พี่น้องที่เอามีดมาอยู่ ฉันฉีกได้อยู่
อืม
อืม เอาเนาะ บ่มีลมไหมห่อนนี่นี่จะบอกนี่คือห่อน
บ่ล่ม อืมไส้ตัน สุดยอดเลย
แต่ก็เที่ยวนั้นเนาะ
แซ่บ
ถ้าเปรียบเทียบเนี่ย แบบกำลังกรุบกรุบเองสิเนี่ย แซ่บก็แบบเปื่อยแห้งเนาะ แซ่บคนละแบบอยู่แต่ว่าถ้าเปรียบเทียบว่าตัวไหนแซ่บกว่าเนี่ย แบบกรุบกรุบนี่แซ่บกว่าพี่น้อง
อืม
อามีมาอยู่ แบบกรุบกรุบบางทีเนี่ยแซ่บกว่า แล้วแต่แซ่บเนี่ยกินเป็นพวงสิพี่น้อง <coughs> กินเป็นพวงมันก็จะได้รสชาติแบบเต็มปากเต็มคำนะครับ อืม
โอ้ย
ส่วนนั้นก็มีแห้งเนาะ อืม
เดี๋ยว
อืมอืมไปต่อ
นะ
มันนี่อะไรนะตาหักครับ
นี่ละมองแสบ
มองมองจานมันเนาะ
มองตันมัน
กรุบกรุบ โอ้ สุดยอดเลยว่ะ อืม จ้าพี่น้อง กรุบกรุบกรุบ อืม อืม อืม
อืม อืม
อีแก้ว อืม อืม หนังหมดตัวเนี่ย
อืม
อืม อย่าไปหลด โอ้ สุดยอดดี
ผักสิกินหอม
อืม หมดกันกัดอ่ะ อืม
ผักพี่น้อยแซ่บ
มันกินอย่างนัว อืม ฮะ
เอาเอา เอาสิเนี่ย ดึงเอา ปาดไล่เสียคมมีด
โอ้อืม
อืมมากินนกย่างอยู่
อืม โอ้ยหมดนะ เป็นหมดดำ โอ้ยแต่ว่าแสบดีเลย เก็บที่เขา
ไปกัน
ไปหมดบอกขึ้น ข้างหลังเป็นบ่อปลาเลยพี่น้องนะลืมบอก บรรยากาศข้างบ่อปลาสระปลาเอา อยู่บ้านเอื้อนสระนะพี่น้อง สระหรือหน่วยบ่อปลา
แซ่บ
อืมหมดได้หมดอย่างนั้น นางเด็กกล้วยหมดดำ อืมกินจนแล้วคือเอา เอา พอแล้วตัว
พอตัวทำมันเบิดอะเด้
หอนน้ำ
<laughs> มันเบิดอะ
<laughs> ครับ อิ่มพอดีเนาะ
อิ่มพอดีเลย
ครับอ่า มื้อนี้พาพี่น้องมาแสบครับไส้ตันต้มแบบลวกๆพี่น้อง
ใส่ต้ม
ขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจและก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ก็คือเก่าพี่น้องก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดถูกใจกดแชร์ให้กับอิแอบแซบด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อได้เห็นคลิปต่อไปนะพี่น้องคลิปนี้ก็เท่านี้ตัว
เท่านี้จ้ะ
ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ